ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้คืออาชีพประจำเป็นเป็นแอร์นะคะ ประจำอยู่ที่ประเทศฮ่องกง แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการบินทางไกลเกิดขึ้นค่ะ เพราะปกติเนี่ยก็จะบินแค่ช่วงสั้นๆไปเมืองจีนนะคะ แต่ช่วงนี้ได้บินไปประเทศอเมริกานะคะ ไปบอสตัน แล้วทีนี้เนี่ย ก่อนที่ จะบินนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเพราะเราไม่ค่อยได้บินไกลมานานกว่าปีครึ่งแล้วนะคะ ส่วนมากบินแค่ไฟลต์สั้นๆ แล้วเราก็เริ่มจะไม่ชินกับการไปทำงานไกลๆ เราก็จะมีความกังวลนะคะ ความกลัว แล้วก็มานึกถึงเทคนิคการทำใจให้หายโรคเลยว่าอย่ากังวล แล้วก็อย่ากลัว เราก็เตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อที่จะไปทำงาน ก็ศึกษาเรื่องเยอะค่ะ เวลาก่อนบินมันจะมีเรื่องให้ศึกษาเยอะ ทีนี้ ในการที่จะบินช่วงนี้เนี่ย ในฐานะลูกเรือคิดว่าทั่วโลกนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ไม่ว่าจะการทำงานสถานการณ์เงินที่ได้รับผลตอบแทนจากบริษัท มันจะมีการเปลี่ยน เป็นเป็นคลื่นของความเปลี่ยนแปลงในในด้านการบินเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราไปบินเนี่ย เราจะรู้ว่าลูกเรือที่เราไปบินด้วยเนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าเขาจะมีความกัง เอ่อเหมือนกับ เคืองเคืองโกรธกับบริษัทนะคะ ว่า ว่ามันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเลยอย่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้พอเวลาเราไปบินกับลูกเรือเราเนี่ย เราจะต้อง ตั้ง ตั้งแรงบันดาลใจที่ตัวเอง ให้มันมีความเหนี่ยวนำให้เพื่อนร่วมงานเขาซื่อสัตย์กับงานเขาอะค่ะ ที่จะดูแลผู้โดยสาร เพราะว่าถ้าตัวเขาไม่ไม่มีความสุขเนี่ย การที่จะเขาให้เขาไปดูแลคนอื่นมันจะยากใช่ไหมคะ แต่ว่าจะทำอย่างนั้นได้มันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน เพราะว่า ทุกคนก็โดนรับได้รับเรื่องเดียวกันมาเหมือนกัน ดังนั้นมันต้องเริ่มที่ตัวเองแล้วไปเหนี่ยวนำคนอื่น ก็ต้องตั้งตั้งจิตอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจะไปทำงาน พอเราไปทำงานก็ก็ต้อง ชักจูงให้ให้แรงบันดาลใจตั้งแต่เจอหน้าเขา เพราะว่าเป็นหัวหน้าบนเครื่องใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการ ดึงขวัญกำลังใจ แล้วก็ให้เขารับผิดชอบในด้านงานเรื่องของ safety อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีอะค่ะ จนกระทั่ง เที่ยวบินไปฮ่องกงบอสตันเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ขากลับบอสตันฮ่องกงนี่ สิบเจ็ด ชั่วโมง ทีนี้ด้วยความที่เครื่องบินเวลามันบินยาวนานเนี่ย มันจะมีเรื่องหลายเรื่องที่เราต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารความสะอาดทุกอย่าง ใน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 เครื่องค่ะ แล้วก็ในห้องน้ำแล้วก็เรื่องความปลอดภัยทางด้าน สาธารณสุขเรื่องเรื่อง สุขภาพของคนบนเครื่องด้วยอะค่ะ แล้วก็จะเตือนเด็กอยู่เสมอว่าเออเราต้องไปดูนะเวลาเครื่องที่บินยาวนานเนี่ยเราต้องไปเดินเดินให้มันบ่อยหน่อยเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องเป็นคนนำเดินด้วยเพราะมันต้องเริ่มที่เราเราก็จะเป็นโดยปกติก็จะเป็นคนขยันทำอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ปรากฏว่า ตอนถึงช่วงที่เราจะต้องไปพักผ่อนเพราะว่าเครื่องมันนานแล้วก็ต้องแบ่ง แบ่งกะ พักกันนะคะจะถึงรอบตัวเองจะไปนอนแล้ว เก๋มีหน้าที่เป็นผู้จัดการบนเครื่องนะคะเก๋ก็จะไปนอนแล้วก็ต้องมีตัวแทนมารับหน้าที่ต่อแต่ตอนนั้นคนนั้นเขาก็ยังไม่ได้กลับมาเรากำลังจะไปนอนเด็กก็วิ่งมาบอกว่าเนี่ย มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้วนะบนเครื่อง อ่ามีผู้โดยสารเกิดเหตุบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอฟังอย่างนี้ก็ต้องวิ่งไปดูนะคะ พอเราวิ่งไปถึงผู้โดยสารจริงตัวเองอยู่ข้างหน้านะคะอยู่ชั้น business พอเดินลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็ไปเจอแม่กำลังอุ้มลูกอยู่ แล้วลูกเขาเนี่ยค่ะ พอเขาเขาก็คือแม่หน้าตาตกใจแล้วก็ยื่นเด็กคนหนึ่งมาสองขวบกว่าเนี่ยนะคะแล้วหัวเด็กคนนี้อาบไปด้วยเลือดอะค่ะ มองไม่เห็นอะไรมีแต่เลือดนะคะ แล้วเราวูบ คือเก๋เนี่ยทำงานบนเครื่องมานานมากแล้วนะคะยี่สิบกว่าปี เรื่องเหตุการณ์ฉุกเฉินเจอมาเยอะมากหลายอย่างเราก็จัดการได้นะคะแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์มีเลือดเยอะขนาดนี้ในชีวิตที่เราเจอเราไม่มันจินตนาการไม่ออกค่ะพอเห็นก็ ตอนแรกที่เห็นก็มองมองเรื่องนี้อยู่ก็อึ้งอึ้งไปอยู่ ตอนแรกรู้สึกว่านานนะคะแต่คนแต่จริงๆมันมันมันชั่ววินาทีอะค่ะแต่เรามองแบบเฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงบนบนเครื่องมันไม่ใช่ สิ่งแวดล้อมที่จะเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อะ มันเกิดจากอะไรแล้วเรามองหน้าแม่เขาแบบมันเกิดอ่ะแล้วดูลูกยังไงอะไรอย่างนี้คืองงมากค่ะแล้วเด็กที่ที่เขามาบอกเราเนี่ยเขาก็มองหน้าเราแต่ตอนนั้นเนี่ย เราจะงงนานก็ไม่ได้ใช่ไหมคะจริงๆมันเรื่องเวลาเกิดขึ้นเราต้องมี สิ่งต้องทำหลายอย่างมากค่ะตอนนั้นก็ดึงสติคิดว่า ไม่ได้ละคือมันต้องมันมันมีจุดต้องดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็แบบเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นให้เด็กคือพูดจีนกลางได้บ้างก็คุยกับแม่เขาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ เอ่อ พอพอรู้ว่าผู้โดยสารเนี่ยเขาหลับแล้วเขาอุ้มลูกเขาแล้วพอเขาหลับไปเขาไม่รู้ว่าลูกเขาตกลงไปจากที่นั่งอะค่ะแล้วเด็กมันก็เด็กเขาก็เอาหัวไปชนกับขาโต๊ะข้างหน้าที่มันเป็นเหล็กแล้วมุมมันเจอกันพอดีมันก็เลยแบบ หัวแตกเกิดขึ้นเนี้ยค่ะ ทีนี้ตอนนั้นเก๋ก็ตัวเก๋เองก็ ไปเพจหาหมอโทรบอกกัปตันทำเรื่องนู้นนั่นนี่แต่พอตัวเองลุกขึ้นมา หายจากตกใจเนี่ยค่ะที่ดึงตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย ลูกเรือทุกคนมองหน้ามองหน้าเก๋อยู่เก๋ก็ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็จัดการเรื่องแล้วแล้วไอ้โมเมนตัมที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็เริ่มรู้รู้หน้าที่ตัวเองว่าต้องทำอะไรบ้างก็ไปจัดการดูแลช่วยเหลือน้องคนนี้มีหมอเดินเข้ามาบอกเออฉันเป็นหมอนู่นนั่นนี่ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันจริงๆเลยนะที่ว่าเวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าโดยเฉพาะในการทำแก้ไขปัญหาหรือว่าในการฝ่าฟันในทางการทำความดีอะค่ะมันต้องเริ่มจากตัวเองคือเราไม่สามารถบอกให้เด็กว่าอย่าตกใจถ้าเกิดเราเองยังห้ามความตกใจตัวเองไม่ได้หรือว่าห้ามเรื่องแต่ละเรื่องไม่ได้เหมือนกับในทุกเรื่องอะค่ะว่าเราอยากจะจะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เริ่มที่ตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออยังดีที่เรื่องนี้มันมันไปได้มันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นเหตุการณ์ที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่ามันมีความขรุขระเกิดขึ้นแต่ว่าท้ายสุดน้องเขาโอเคแล้วก็จัดการเรียบร้อยค่ะแล้วก็มันเหมือนกับเป็นบทเรียนกับตัวเองว่าเออมันเออมันมันมันได้ศึกษาย้อนหลังอะค่ะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้จะทำอะไรไปได้บ้างแต่ว่าเรื่องที่จากบททบทวนธรรมที่การเริ่มนับหนึ่งที่ตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงและพิสูจน์ได้แล้วค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ โอ้โห มีเรื่องน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะใน flight แต่ละ flight เนี่ย ในเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราต้องดูที่ใจของเราเนาะ มันเป็นสิ่งแรกที่เราจะทำได้ แล้วก็เป็น เป็นของเราเองด้วยนะ ไม่ต้องเป็นของคนอื่นเลย คนอื่นนี่นี่ทีหลังเลย แต่ใจของเรานี่จะต้องคุมตัวเองให้ได้ก่อน ตั้งสติให้ตัวเองให้ได้ก่อน ไม่กลัวกังวลนะคะ ทำในส่วนไหนที่เราทำได้เราก็ทำเต็มที่นะคะ
ทำเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกอะค่ะที่ท่านอาจารย์ชอบเล่าอยู่เสมอว่าเออถ้าไฟไหม้หัวดับที่ไหนก็คือใช้เอ่อทางด้านเม็ดเลือดมาใช้ก่อนเลยค่ะเพราะเพราะว่าถ้าจับไฟร้อนที่ใจตัวเองไม่ได้ก็คิดว่าช่วยอะไรตรงนั้นไม่ได้อะค่ะต้องต้องทำตรงนั้นก่อนเลยสิ่งแรกไม่น่าเชื่อนะคะแทนที่จะวิ่งไปห้ามเลือดก่อนแต่มันต้องห้ามที่ใจตัวเองก่อนแล้วก็เรื่องอื่นๆมันจะดีตามอะค่ะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นก็ยังนึกไม่ออกเลยนะว่าเราจะเอาอะไรไปใช้ เพราะว่า <chuckles> ด้วย ด้วย เอ่อ ด้วยเหตุปัจจัยอะค่ะ มัน มันไม่มีอะไรจะให้เราหยิบฉวยได้เลย ใช่ค่ะ ต้องทำที่ใจเราก่อน พอเราตั้งสติได้ใจเรานิ่งแล้วเนี่ย เราก็สามารถมองปัญหาได้ออกค่ะ ก็ยินดีกับน้องเก๋ด้วยค่ะ
ค่ะ
พี่เก๋คะแล้วหลังจากเหตุการณ์จบตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
<chuckles>
จริงเพราะว่าจริงๆเรื่องเกิดบนเครื่องนี่ต้องเพจหาหมอเราก็จะมีกล่องยาของหมอนะคะมีหลายสิ่งจะโทรศัพท์เอามันไม่มีสัญญาณ
อืม
satellite อ่ะสัญญาณ
อืม
satellite มันอะไรนะ <laughs> มันสัญญาณดาวเทียมอะค่ะก็ต้องวิ่งไปห้องนักบินเด็กก็ไปเอาหาเอกสารไม่เจอไอ้นู่นไอ้นี่คือคือเทคนิคการทำใจให้หายโรคประสาทตอนนั้นต้องใช้อะค่ะอย่าโกรธเนี่ยมันมันมีแบบเฮ้ยหงุดหงิดเอ้าให้เด็กไปหยิบเอกสารเอาเขาหาไม่เจอก็ต้องเราวิ่งไปพอไปคุยกับกัปตันเด็ก
อืม อืม
คุยกับหมอทางทางทางห้องนักบินนะคะเด็กเขาก็คุยครึ่งนึงแล้วก็เขาก็เขาคงไม่กล้าเขางงงก็เลยบอกเอางั้นงั้นไปทำตรงนั้นก่อน
แสดงว่าประสบความสำเร็จค่ะแสดงว่าทำใจได้เยอะค่ะถึงจะบอกว่ามันเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ที่ไม่ได้เกิดกับถิงเองแต่ถิงเห็นค่ะว่ากว่าที่แต่ละคนจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าคนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีคุณสมบัติพอที่จะจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ค่ะเขาต้องมีแววแหละถึงจะขึ้นมาถึงตรงนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นหลายคนจะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้ได้ค่ะทำได้ดีแล้วนิ่งค่ะแต่พอจบเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยมันหมดแรงมันจะช็อกอ่ะแต่คือมันเหมือนกับด้วยหน้าที่นะด้วยภารกิจจะทำได้ค่ะทำได้ตามประสบการณ์และสัญชาตญาณที่มีประสบการณ์มาเยอะแต่สิ่งที่จะวัดได้คือหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ พอจบเหตุการณ์ตื่นเต้นแล้วไม่ต้องใช้สติสัมปชัญญะที่ต้องแบบโฟกัสเหมือนอะไรนะที่ วิทยาศาสตร์เมื่อก่อนเรียนใช่ไหมไฟไหม้แล้วยกตุ่มได้อะ คืออารมณ์นั้นนะช่วงนั้นจะทำได้ดีค่ะแต่จบไปเนี่ยแหละ คือคนที่ทำใจได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะไม่มีความเหนื่อยความล้าที่มากเกินไปจากที่จะเป็นจริง
จึงไม่มี
แต่ถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยมันจะแบบ
ที่เสียใจ
เหมือนจะเป็นจะตายตรงนั้นแทนเขา
จึงไม่มี ที่ทุกข์ใจ จึงไม่มี ที่คาใจ ทำดีสุด อิ่มเอิบได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน ทำเต็มที่สุขเต็มได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน